รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการพลังงานวันนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่กับสุนันทวดีอุทาโยค่ะ แน่นอนนะคะ เรายังคงมีเรื่องราวของพลังงานทุกมิติมาฝากคุณผู้ชมไปติดตามกันเลยค่ะ
กฟผ.มอบความสุขรับปีใหม่ไทย ให้ผู้ใช้รถ EV ชาร์จไฟฟรี ที่สถานี EleX by EGAT ทั่วประเทศ ตลอดเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ กฟผ.มีความตั้งใจมอบของขวัญรับปีใหม่ไทย ส่งความสุขวันสงกรานต์ให้ผู้ใช้รถ EV รับของขวัญชาร์จไฟรถ EV ฟรี ที่สถานีอัดประจุไฟฟ้า EleX by EGAT ทุกแห่งทั่วประเทศเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน EleXA ไว้เสมือนเป็นที่ปรึกษาการเดินทาง เพื่อช่วยให้การค้นหาสถานีชาร์จ จองคิว ชาร์จ และจ่ายเงิน กลายเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็วให้กับผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ โดยสถานี EleX by EGAT เปิดให้บริการแล้ว ทั้งภายในสถานีบริการน้ำมัน พี ที จำนวน ห้า แห่ง และภายในเขื่อนโรงไฟฟ้า และศูนย์การเรียนรู้กฟผ.อีกจำนวน แปด แห่งโดยกฟผ.ได้เตรียมสถานีชาร์จให้พร้อมรองรับทุกการเดินทางของผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าทั่วประเทศ คุณบุญญนิตวงศ์รักมิตร ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กฟผ.เปิดเผยว่าปัจจุบันอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า Electric Vehicle EV ของไทยมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการผลิตและการใช้งาน พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในการสร้างความเข้มแข็งและส่งเสริมให้เกิดการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับยานยนต์ไฟฟ้าในอนาคต โดยกฟผ.มีความพร้อมที่จะเป็นผู้ช่วยและผู้เชื่อมโยงธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนี้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตการเดินทางของประชาชนตลอดจนส่งเสริมพลังงานที่ยั่งยืนและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยในช่วงวันหยุดสงกรานต์นี้สถานี EleX by EGAT ทุกแห่งของกฟผ.เตรียมพร้อมรองรับการเดินทางกลับภูมิลำเนาและการท่องเที่ยวของประชาชนโดยยานยนต์ไฟฟ้าแล้วทั่วประเทศ และที่สำคัญใช้บริการฟรี ทั้งสถานี EleX by EGAT ภายในสถานีบริการน้ำมัน พี ที จำนวน ห้า แห่ง ได้แก่ สาขา พี ที ปากช่อง สาม จังหวัดนครราชสีมา สาขา พี ที พยุหคีรี สอง จังหวัดนครสวรรค์ สาขา พี ที เขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีสาขา พี ที บ้านใต้จังหวัดกาญจนบุรี และสาขา พี ที บางพระจังหวัดชลบุรี รวมถึงสถานี EleX by EGAT ภายในเขื่อน โรงไฟฟ้า และศูนย์การเรียนรู้ของกฟผ.จำนวน แปด แห่ง ได้แก่ โรงไฟฟ้าแม่เมาะจังหวัดลำปาง โรงไฟฟ้าน้ำพองจังหวัดขอนแก่น โรงไฟฟ้าลำตะคองจังหวัดนครราชสีมา โรงไฟฟ้าบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา โรงไฟฟ้าจะนะจังหวัดสงขลา โรงไฟฟ้าวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี และศูนย์การเรียนรู้กฟผ.สำนักงานกลางจังหวัดนนทบุรีค่ะ และวันนี้รายการพลังงานวันนี้ก็ได้มาที่สถานี EleX by EGAT ภายในสถานีบริการน้ำมัน พี ที สาขาปากช่อง สาม จังหวัดนครราชสีมา ขณะนี้รัฐบาลและหลายภาคส่วนได้ผลักดันให้เกิดการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับยานยนต์ไฟฟ้า ไปดูกันนะคะว่าผู้ใช้บริการเขามีมุมมองกันอย่างไร ต่อการใช้รถ EV ในไทยในอนาคตค่ะ
เกี่ยวกับการใช้รถยนต์ EV นั่นเองนะคะ ใช้มานานหรือยังคะคุณต้นคะ
ใช้มาประมาณสองปีแล้วครับตั้งแต่ปีเดือนสิงหาสองปีก่อนครับ
พูดถึงระยะในการวิ่งเนี่ยครั้งหนึ่งเคยวิ่งได้ประมาณสูงสุดกี่กิโลคะ
สูงสุดที่เคยทำประมาณเกือบเกือบห้าร้อย สี่ร้อยเก้าสิบกิโลครับยิงจากขอนแก่นเข้ากรุงเทพเราไม่ชาร์จเลย
อืมสุดยอดขอนแก่นเข้ากรุงเทพ
ครับ แล้วก็แล้วก็อ่าใช้แล้วก็ไปใช้งานต่อแต่ขับช้าทดสอบอะครับว่าลองขับช้าดูว่าจะเหลือแบตเตอรี่เท่าไหร่ซึ่งก็เหลือพอสมควรแล้วก็ใช้งานต่อที่กรุงเทพได้บ้างครับ
มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวสถานีตอนนี้เพียงพอไหมหรือเป็นยังไงบ้างคะ
ผมมองว่าเริ่มมีเยอะขึ้นแล้วก็ทิศทางเป็นจากตามข่าวนะครับก็ทิศทางก็น่าสนใจมากครับอนาคตเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ไม่น่าเป็นปัญหาแต่ในสองปีที่ผ่านมาผมมองว่ายังน้อยไปนิดนึงครับ
พูดถึงสถานีอัดประจุไฟฟ้าค่ะต้องที่นี่เลย
ครับ
กับ EleX by EGAT นั่นเองเคยใช้บริการที่นี่บ้างไหมคะ
โอ้ครั้งที่แล้วก็มาใช้ครับก็มามาลองใช้ครั้งหนึ่งก็ประทับใจครับใช้งานดีมากแล้วชาร์จเร็วมาก
การชาร์จที่นี่มีข้อแตกต่างกับที่อื่นยังไงบ้างคะคุณต้น
ที่นี่เอาเอาตรงนี้เลยนะครับ
ตรงนี้เลย
อ่าถ้า EleX เนี่ยก็คือว่าหนึ่งแอปพลิเคชันผมมองว่าแอปพลิเคชันใช้งานได้ดีแล้วก็สองอ่า ความเร็วในการชาร์จนะครับเพราะที่นี่ปล่อยไฟจริงๆสเปคอ่ะค่อนข้างสูงมากแต่ที่เข้ารถผมเนี่ยประมาณเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์ซึ่งต้องถามว่าเจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์ก็น่าจะมากสุดเท่าที่ลองใช้งานมาจากหลายๆที่แล้วครับก็จะบอกว่า ถ้าเปรียบเทียบก็คือที่เนี่ยเร็วแล้วก็ใช้งานง่ายครับ
อืมเร็วใช้งานง่ายและรู้สึกมั่นใจกับการใช้ที่นี่
มั่นใจมั่นใจครับเพราะว่าหนึ่งก็ สถานที่ก็จอดรถง่ายครับมีร้านกาแฟรอสบายๆ
การใช้รถยนต์ EV เนี่ยเวลาชาร์จเนี่ยเขาทำกันยังไงคะคุณยีนคะ
เวลาชาร์จใช่ไหมครับอ่าเราก็ มาถึงที่สถานีเราก็จะมี มีอ่าสายชาร์จแล้วก็เอามาเสียบที่นี่
สายชาร์จอืม เอามาเสียบตรงตัวแท่นชาร์จของเขาค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นทำอะไรกันต่อคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เราก็จะใช้แอปพลิเคชันในการดำเนินการให้ให้เริ่มชาร์จอะครับ
แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า EleXA เราดาวน์โหลดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ App Store ก็ได้ Play Store ก็ได้พอดาวน์โหลดเสร็จปั๊บเรียบร้อยทำยังไงคะ
ใช่ ก็กดเข้าไปครับ
กดเข้าไปเลย
แล้วก็ใช่ครับก็จะมีอ่ากดเข้าไปตรงสถานี เขาจะมีขั้นตอนบอกว่าเราควรจะทำยังไงบ้าง
อื
ก็จะมีให้
ม
อ่าให้สแกนที่ คิว อาร์ code ที่หน้าตู้อ่ะก็จะเริ่มสแกนได้เลยอะครับผม
อ่าคุณผู้ชมง่ายๆเลยเมื่อกี้แอบเห็นนะคะอ้าวนี่เสร็จแล้ว
ไม่ยาก เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วเขาจะขึ้นแอปพลิเคชันโชว์แบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ง่ายๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
อืมนี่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 เลยง่ายๆ
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ ดึงออกได้เลย
อุ๊ยเหมือนเราเสียบสายโทรศัพท์เลย
ใช่ครับผม
โอ้โหคุณผู้ชม
แล้วเราก็
ง่ายมากเสร็จแล้ว <laughs> ปิดอัตโนมัติ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแอปพลิเคชันแจ้งเตือนนะคะ
แล้วก็จะมีสรุปรายการว่าเรา
นี
เราใช้
่ ชาร์จไปกี่นาทีนะคะกระแสไฟอยู่ที่เท่าไหร่หน่วยที่ได้รับเท่าไหร่คะแนนสะสมก็มีด้วยโอ้โหคุณผู้ชมง่ายมาก
แล้วก็ วางเก็บ
เก็บคืนที่
เข้าที่ ครับผม
เท่านั้นเองเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับง่ายไหมครับ
โอ้โห ง่ายมาก
กฟผ.ให้ความสำคัญและคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดที่ผู้บริโภคจะได้รับจากการเข้าใช้บริการ จึงตั้งเป้าขยายสถานีชาร์จให้ครบ สี่สิบแปด สถานีบนเส้นทางทุกๆ สองร้อย ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และจะขยายพื้นที่ในการติดตั้งต่อไป โดยมุ่งเลือกพื้นที่ที่สามารถตอบโจทย์การใช้งาน และตรงต่อความต้องการของผู้ใช้ให้ได้มากที่สุด เพื่อสร้างความมั่นใจ เลือกใช้ยานยนต์ไฟฟ้า และเพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับผู้ใช้บริการสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านแอปพลิเคชัน EleXA และ ไลน์ Official Account at EleXa EV ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพลังงานสะอาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับโปรเจกต์ล่าสุดค่ะ นั่นก็คือการทำไบโอมีเทนนั่นเองค่ะ
เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ คุณกุลิศ สมบัติศิริ ปลัดกระทรวงพลังงานก็ไปเป็นประธานในพิธีเปิดโรงงานต้นแบบก๊าซไบโอมีเทนเพื่อชุมชนค่ะ โดยมีคุณพิพัฒน์พงษ์อิสระเสนาณอยุธยา กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด ให้การต้อนรับ และก็คอยแนะนำโรงงานหลวงที่สามเต่างอย จังหวัดสกลนครค่ะ จากนั้นก็มีการพาเดินเยี่ยมชมโรงงานต้นแบบ และการใช้ประโยชน์จากก๊าซไบโอมีเทน ในชุมชนต้นแบบ บ้านนางอย บ้านโพนปาโหล การดำเนินโครงการโดยสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานโดยสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาออกแบบสร้างระบบส่งก๊าซไบโอมีเทนด้วยระบบท่อส่งก๊าซให้มีความปลอดภัยในด้านวิศวกรรมแล้วก็สาธิตให้เกิดประโยชน์จริงในชุมชนค่ะจึงเกิดเป็นสถานีผลิตและจ่ายก๊าซไบโอมีเทนอัด ซี บี จี ที่โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่สามเต่างอยค่ะ บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดเขาก็ได้นำก๊าซชีวภาพซึ่งเกิดจากน้ำเสียจากกระบวนการผลิตมาผ่านกระบวนการของระบบผลิตก๊าซไบโอมีเทนอัดด้วยเทคโนโลยีแบบ membrane Membrane System จึงสามารถผลิตแก๊สได้มากกว่า สองร้อยหกสิบ กิโลกรัมไบโอมีเทนต่อวันค่ะและเมื่อเดินระบบมาเป็นเวลา สิบ ชั่วโมงต่อวันก็จะมีค่าราคาต้นทุนของก๊าซอยู่ที่ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมจึงสามารถมาทดแทนก๊าซหุงต้มได้ถึงประมาณ เจ็ดหมื่นห้าร้อย กิโลกรัมต่อปีคิดเป็นมูลค่าถึง หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นแปดพัน บาทต่อปีเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะดิฉันก็อยู่ที่โรงงานหลวงที่สามเต่างอยจังหวัดสกลนครนะคะซึ่งที่มาของโครงการเป็นมาอย่างไรเราไปเรียนถามคุณพิพัฒน์พงศ์อิสระเสนาณอยุธยากรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดไปชมกันค่ะ
กรมสมเด็จพระเทพรัตน์ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณนะครับ แล้วก็พระราชทานแนวพระดำริไว้ ว่าอยากให้โรงงานหลวงแห่งเนี้ยลองดูซิว่าถ้าจะใช้พลังงานสะอาดพลังงานทดแทนได้ไหม เพราะว่าทูลกระหม่อมพ่อของพระองค์ท่านเนี่ยหมายถึงล้นเกล้ารัชกาลที่เก้าเนี่ยนะครับ ท่านทรงอยากให้เห็นเรื่องพลังงานทดแทนมีส่วนที่ <coughs> ดำเนินงานได้ในประเทศไทยให้มากนะครับ เราก็รับแนวพระดำริอันเนี้ยมาทำนะครับ ก็ล้มลุกกระชุกง่อนไปเรื่อยๆนะครับ พยายามทำมันก็คือของพวกนี้ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่แพงนะครับ และทางดอยคำเองเนี่ยเรื่องงบประมาณเรื่องอะไรต่ออะไรเราก็ไม่ได้มีได้มากมายขนาดนั้นนะครับ เราก็เลยได้เป็นบางส่วนไปเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยทำไป แต่ว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับดอยคำนั่นคือเราทำยังไงก็ได้ต้องทำให้ยั่งยืน และทำให้เกิดประโยชน์โพดผลกับคนจริงๆนะครับ เกิดกับราษฎรของพระองค์ท่านจริงๆ อันนี้เป็นเป็นปณิธานของของพนักงานดอยคำทุกคนเลยว่าถ้าคิดจะทำแล้วเนี่ยต้องทำให้ยั่งยืนและต้องทำให้เกิดผลให้ได้นะครับ เราไม่ทำแล้วทิ้ง แล้วถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือมันสามารถจะขยายผลได้ ใครมาพูดว่าไอ้โปรเจกต์อย่างนี้ไม่เป็นผลแล้วท่านปลัดเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่ามีคนพูดว่าเนี่ยโปรเจกต์พวกนี้ไม่ค่อยได้ผลโน่นนี่นั่นบอกท่านปลัดชวนมาดูที่นี่เถอะ เราเนี่ยทำจริงๆ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณตั้งใจที่จะทำกับเขาหรือเปล่า ถ้าคุณตั้งใจจะทำจริงๆอ่ะประโยชน์มันได้กับเกษตรกรได้กับราษฎรได้กับพื้นที่เยอะแยะเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เนี่ย
ประโยชน์จากก๊าซไบโอมีเทนด้วยระบบท่อส่งก๊าซจะเป็นอย่างไรไปชมกันนะคะ
ได้มีการสนับสนุนโดยกระทรวงพลังงานไปใช้เงินกองทุนนี้ให้เกิดประโยชน์ เกิดประโยชน์อย่างไรนำของเสียที่ปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ย เอามา กลับมาใช้ประโยชน์ได้ และประโยชน์นี้เนี่ยก็คืนไปสู่ชาวบ้าน นะครับ แล้วก็ไม่ใช่เป็นการไปแจกฟรีนะครับ ก็ให้ชาวบ้านเนี่ย ซื้อในส่วนที่ถูกกว่า แอล พี จี ซึ่งเป็นก๊าซหุงต้ม นะครับ ถูกกว่าอะไร เพราะว่าของแจกฟรีเนี่ยพอแจกไปแล้วเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันไม่มีค่าอะไร แต่พอคิดเงินแล้วถูกกว่าต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็สอนชาวบ้านในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งผมคิดว่าเป็นตัวอย่างอันหนึ่งนะครับที่ ประสบความสำเร็จ นะครับ แทนที่จะท่านจะเห็นมา สองสาม โครงการว่าเป็นการใช้และไม่เกิดประโยชน์อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ ซึ่งก็ดีใจนะครับ ในในในส่วนต่อไปของกองทุนเนี่ยเราต้องการที่จะให้เงินกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานตรงนี้เนี่ยเกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดเนี่ยเรามีการแยกกลุ่มออกมาว่าเป็นการ ยกระดับ สร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในระดับฐานล่างในระดับชาวบ้านตรงนี้เนี่ยเราได้มีการจัดเลยว่าเราต้องการให้ประชาชนในพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ที่เราเรียกว่า off grid เนี่ยสามารถจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ได้ มีไฟฟ้าจากโซล่าเข้าไปช่วยให้เขาได้มีการใช้ไฟ หรือ ชาวบ้าน สูบน้ำจากโซล่าขึ้นมาแล้วเนี่ยเอามาใช้รดน้ำในแปลงเกษตรต่างๆเหล่านี้เมื่อได้ผลผลิตออกมาแล้วเนี่ยสามารถนำไปต่อยอดได้ เช่นเอาไปทำห้องเย็น แช่ผลผลิตนะครับหรือไปทดลองอย่างที่เห็นเมื่อกี้ไหมครับแปลงทดลองผักตรงนี้เนี่ยเป็นห้องอุณหภูมิตรงนั้นเนี่ยอาจจะใช้โซล่าในการผลิตความเย็น
ที่มาของการคิดค้นวิจัยการดำเนินการผลิตก๊าซไบโอมีเทนอัด ซี บี จี เป็นมาอย่างไรไปชมกันค่ะ
อันนี้พลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ ไปทำไฟฟ้า พลังงานจากแสงอาทิตย์ไปทำอบแห้งนะครับ พลังงานจาก แก๊สจากน้ำเสียไปทำไบโอมีเทนเอาเข้าไปในครัวเรือน ความยั่งยืนครับ เป็นศาสตร์พระราชา นะครับ พระเจ้าอยู่หัวรับสั่งไว้ว่า คือถ้าเขาเป็นเจ้าของเขาก็จะมีส่วนที่จะรัก ของเหล่านั้นนะครับ พยายามให้เขามาเป็นเจ้าของให้ได้ ตอนนี้เนี่ย มันยากนิดเดียวตรงที่ว่า ความรู้ความสามารถเขาเนี่ยบางทีอาจจะไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องมารับรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการทางบริษัทก็เข้าไปช่วยสนับสนุนทุกคนที่ทำอยู่ในโปรเจกต์เนี่ยหวังผลเพียงอย่างเดียวว่าให้ชาวบ้านหรือให้เกษตรกรหรือให้ประเทศชาตินั้นเนี่ยอยู่ดีกินดีมีความสุขนะครับ ทุกคนก็จะดีด้วย เราใช้พลังงานทดแทนได้มากเท่าไหร่ พลังงานจากฟอสซิลก็ถูกใช้น้อยลงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น pollution ต่างๆ ที่เกิดขึ้นมันก็น้อยลงไปเท่านั้น เนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ และถ้าทุกคนช่วยกันมันจะเกิดผล
ผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรไปชมกันเลยนะคะ
อันนี้เราจะต้องการให้กองทุนต่อจากนี้ไปเนี่ยมีการสนับสนุน และในขณะเดียวกันกองทุนในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะเป็นการให้ไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีการติดตามประเมินผลว่าโครงการนั้นเนี่ยได้มาใช้ประโยชน์จริงหรือไม่จริง บางโครงการก็ ปล่อยทิ้งร้าง บางโครงการก็ประสบความสำเร็จอย่างโครงการนี้ แต่ก็ไม่ได้มีการพูดถึงเลยไม่ได้มีการประเมินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรจะต้องมีการประเมินนะครับว่าโครงการไหนที่เอาไปแล้วไม่สำเร็จหรือไม่มีความพร้อมขอไปขอไปต่างๆเหล่านี้ไม่มีความพร้อมเนี่ยก็คงจะต้องหยุดให้หรือพักการให้จนกว่าเขาจะไปแก้ไขทำโครงการให้สำเร็จ หรือว่าโครงการดีที่เขาเอามาต่อยอดทำแล้วเกิดผลสำเร็จชาวบ้านได้รับประโยชน์จริง ก็สามารถที่จะได้รับการสนับสนุนจากกองทุนเป็นการต่อเนื่องไป อันนี้จะต้องเป็น ตัวชี้วัดเป็นการประเมินผลเพื่อที่จะไปทำอย่างที่ผมบอกเนี่ยพื้นที่ไหนไม่มีไฟฟ้า หรือพื้นที่ไหนต้องการโซล่าสูบน้ำมาแล้วต้องการสร้างมูลค่าเพิ่มตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยเราให้ ยี่สิบห้า ล้าน แต่ต้องผ่านการกลั่นกรองโดยคณะกรรมการบริหารจังหวัดแบบบูรณาการ ซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน แล้วก็มีกรรมการที่มาจากส่วนราชการในจังหวัดนั้น สภาหอการค้า สภาอุด แล้วก็ ผู้ผู้แทนขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ก็เข้ามาอยู่ในนั้นด้วย ก็จะได้ว่าเข้ามาพิจารณาว่าเป็นโครงการที่จังหวัดนั้นเนี่ยต้องการจริง แล้วก็จะเสนอมา เราเน้นในเรื่องของ โซล่าสูบน้ำในเรื่องของ off grid ในเรื่องของพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ในเรื่องของสถานีพลังงานก็คือหมายความว่าเอามาใช้สำหรับ ให้ชาวบ้านได้เกิดประโยชน์อย่างเหมือนกับอย่างโครงการนี้เอามาใช้แล้วชาวบ้านในพื้นที่นั้นได้รับประโยชน์จริงๆ ไปสร้างมูลค่าเพิ่มจริงๆ ให้กับ ชาวบ้านได้
ทีนี้เราไปฟังสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันบ้างค่ะ
มีอยู่ว่าเราก็เอาก๊าซ มีเทนนะฮะหรือก๊าซไบโอแก๊สเนี่ยครับที่ในชุมชนที่มีศักยภาพ เช่นในชุมชนของเต่างอยพลปะโหลเนี่ยนะครับ มีโรงงานที่เรียกว่าโรงงานหลวงดอยคำนะฮะที่มีน้ำเสียอยู่ แล้วน้ำเสียของโรงงานเนี่ยก็ผลิตไบโอแก๊สอยู่นะครับเป็นการบำบัดน้ำเสีย ทีนี้ไบโอแก๊สส่วนเหลือที่โรงงานไม่ได้ใช้เนี่ยนะครับก็เลยเอามาต่อเชื่อมกับโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงก๊าซจะต่างจากที่อื่นก็คือก๊าซเราทำความสะอาดก่อนนะครับทำความสะอาดแล้วก็อัปเกรดมันด้วยเป็นก๊าซที่อัปเกรดแล้วเรียกว่าไบโอมีเทนก็คือมีมีเทนสูงกว่าไบโอแก๊สปกติแก๊สนี้จะมีมีเทนอยู่ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อให้ค่าความร้อนเขาใกล้เคียงกับ แอล พี จี มากๆนะครับคือในนัยยะก็คือ ในวันหนึ่งเนี่ยหรือในวันนี้นะครับทางชาวบ้านชุมชนเองก็จะยกเลิกการใช้ แอล พี จี ไปนะฮะอย่างที่เราทราบทราบกันว่า แอล พี จี เนี่ยทางรัฐก็ก็มีภาระในการในการสนับสนุนเขาอยู่นะครับก็ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะฮะที่ในหลายๆชุมชนที่มีศักยภาพเนี่ยก็สามารถคิดเรื่องการพึ่งพาตัวเองในรูปแบบนี้ได้นะฮะ
ค่ะ
งบประมาณนี้จริงๆแล้วประมาณสัก สี่สิบห้า ล้านบาท แต่มี สอง โครงการนะครับ โครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในในสองโครงการนะฮะ อีกโครงการหนึ่งอยู่ที่บางเลนนครปฐมจะมีลักษณะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นโครงการหนึ่งก็ใช้เงินประมาณสัก ยี่สิบ ล้านนะครับ
ค่ะ
ใน ยี่สิบ ล้านเนี่ยก็ประกอบไปด้วยโรงงานโรงงานที่ผลิตก๊าซไบโอมีเทนนะครับ
ผลิต
อัด แต่ไม่ได้อัดด้วยความดันสูง อัดด้วยความดันที่เพียงพอในการจ่ายลงไปในเส้นท่อ
ค่ะ
ที่เดินไปยังหน้าบ้านของชาวบ้านทุกท่านครับ
ทำไมถึงต้องเลือกการวางเป็น pipeline คะ
ครับ จริงๆการวาง pipeline เนี่ยก็ไม่ใช่ของใหม่ อาจจะใหม่สำหรับประเทศไทยนะครับ
ใช่
pipeline ในในต่างประเทศได้มีกันมาเป็นร้อยปีครับ มันเป็นการส่งเสริมให้การเข้าถึงพลังงาน แต่ในต่างประเทศอาจจะใช้ความร้อนเยอะกว่าประเทศเราเยอะ เขาก็เลยคุ้มค่าตั้งแต่ร้อยปีที่แล้วนะครับ
อืม
ในมุมของเราเองเราก็กำลังบอกว่าในความคุ้มค่าตรงนี้ก็มาเทียบกับการที่ชาวบ้านต้องจ่ายเงินค่า แอล พี จี นะครับ ถ้าเราผลิตก๊าซอย่างใดอย่างหนึ่งในโดยชุมชนเองลดลดการพึ่งพาการนำเข้า แล้วจ่ายลงไปที่หน้าบ้านของเขาเอง สะดวกกว่า แอล พี จี ก็คือไม่ต้องมีคนมาส่งถัง ไม่ต้องมีระบบถังมาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
มีระบบมิเตอร์มาเกี่ยวข้องคล้ายๆน้ำประปา
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ชุมชนดูแลกันเอง จะในลักษณะคล้ายๆประปาหมู่บ้านประปาชุมชน ก็เป็นแก๊สหมู่บ้านแก๊สชุมชน
ค่ะ
โดยตั้งวิสาหกิจขึ้นมาดูแลกันเอง
ค่ะ
จะมีความยากนิดเดียวคือถ้ามันรั่วมันจะไม่เหมือนน้ำประปานะครับ มันมีเรื่องความปลอดภัยมาเกี่ยวข้อง
อา
ก็จำเป็นต้องตรงนี้มช.จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการให้ความรู้นะครับ
ค่ะ
วิธีการซ่อมที่ถูกต้อง การดูแลรักษาโรงงานอัปเกรดต่างๆ แล้วเงินที่ในวิสาหกิจเขาเก็บได้เองก็จะมาเป็นกองกลางในการบำรุงรักษาพวกนี้ครับ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นต้นแบบเทคโนโลยี membrane ต้นแบบแรกนะครับ
อืม
ที่ที่ทำแล้วก็จะประสิทธิภาพดีกว่าโรงต้นแบบที่หนึ่ง
ค่ะ
ราคาถูกลงนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นคนที่ได้ประโยชน์ก็เป็นชาวบ้านนะครับ ที่ได้ใช้แก๊สที่ราคาถูกลง
แล้ว
ส่วนทางด้านผู้ใช้เขาว่ากันอย่างไร ไปชมกันเลยนะคะ
อันนี้เพื่อลดค่าใช้จ่ายนะ ปัญหาในครอบครัวปัญหาครัวเรือนของเขา
ค่ะ
แต่ก็ตามปกตินะ ปัญหานี่ราคาของของแก๊ส แอล พี จี ก็สูงขึ้น อันนี้เพื่อลดปัญหา การใช้จ่ายในครอบครัวในลดลงนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นผลดีกับชุมชน
อืม ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคก็ปัญหาโควิดแหละ อันดับแรกนะครับ
เออ
แล้วก็ช่วงดำเนินการนี่ก็มันเพราะว่าในการเดินท่อมันจะลำบากกับช่วงว่าเพราะว่าในหมู่บ้านของเรานี่มันเป็น มันมีทั้งประปาหมู่บ้าน
อืม
นะครับอันนี้มันจะยากในการช่วงดำเนินการจะยากและพอพอ
ค่ะ
หลังๆมาก็ติดกับโควิดนี่แหละ
ก็ช้าไปอีก
มันก็เลยมีปัญหาเกิดกับการล่าช้าขึ้น
ค่ะ
ตอนนี้มันที่รันแก๊สออกให้กับในชุมชนยังไม่ทั่วถึงตอนนี้นะ
อืม
ต้องขอบคุณทางพลังงานแหละอันนี้ และกระทั่งอาจารย์จากทางนครพิงค์นะครับมช มชที่เล็งเห็นความสำคัญในชุมชนให้ชุมชนนี่ ลดปัญหาการใช้จ่ายในครอบครัวนี่
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังใจ We Fight Together
จะอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ ห่างจากตัวเมืองสกลนครแค่ สิบเจ็ด กิโลเมตร ขึ้นมากราบพระนะคะ แล้วก็ชมประติมากรรมหินทราย แล้วก็จุดนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆจุดบนนี้ด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะช่วงท้ายรายการวันนี้นะคะเราก็จะพามาเที่ยวที่วัดพระธาตุอินแขวนแห่งอีสานนั่นก็คือวัดถ้ำผาแด่นน่าชมมากเลยค่ะ วัดถ้ำผาแด่นเนี่ยนะคะก็ตั้งอยู่บนเทือกเขาภูพานตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครค่ะห่างจากตัวจังหวัดสิบเจ็ดกิโลเมตรก็เป็นอีกหนึ่งในสถานที่ห้ามพลาดถ้ามาจังหวัดสกลนครกันนะคะ ที่นี่จะโดดเด่นด้วยรูปปั้นองค์พญานาคปรกขนาดใหญ่ค่ะภาพแกะสลักบนหน้าผาหินก็มีเอกลักษณ์ที่วิจิตรงดงามมากพญาเต่าภูผาแด่นงดงามอลังการค่ะตัววัดเนี่ยตั้งอยู่บนภูเขาสูงท่ามกลางธรรมชาติที่ร่มรื่นนะคะมีการจัดสวนด้วยดอกไม้สีสันสดใสต้นไม้แล้วก็น้ำตกจำลองมีร้านกาแฟไว้ให้นั่งพักด้วยล่ะค่ะมาสัมผัสธรรมชาติที่ร่มรื่นแล้วก็ชมวิวที่นี่มองเห็นวิวภูเขาเขียวขจีได้แบบพาโนรามาอีกด้วยล่ะค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่วัดถ้ำผาแด่นเนี่ยนะคะคุณต้องจอดรถเอาไว้ที่ลานจอดรถด้านล่างค่ะจากนั้นก็ใช้บริการรถสองแถวของทางชุมชนเขาคิดค่าบริการไม่แพงเลยค่ะแถมยังมีรถออกตลอดวันนะคะพอมาถึงด้านหน้าจะผ่านป้ายชื่อวัดแล้วก็สวนแมกไม้ใบไม้มอสตะไคร่น้ำเย็นสีเขียวสดสวยเย็นฉ่ำชื่นใจสวยงามแล้วก็โดดเด่นตลอดทางค่ะเราจะได้ยินเสียงน้ำไหลนกร้องเหมือนภาพในสารคดีป่าเขตร้อนชื้นมากๆเลยล่ะค่ะ จากทางเข้านะคะพอเดินผ่านสวนมาเนี่ยก็จะถึงจุดไฮไลท์จุดแรกนั่นก็คือพระพุทธชัยราชาเป็นพระพุทธรูปนาคปลกมีลำตัวแบบพญานาคสีทองนะคะลำตัวทอดยาวส่วนหางของพญานาคที่ทอดยาวเนี่ยจะยาวไปจนถึงภาพแกะสลักหินทางเดินจะมีการจัดทำเป็นซุ้มต้นไม้ต้นเฟิร์นให้เดินลอดผ่านเหมือนเดินผ่านอุโมงค์อะค่ะเดินมาจนสุดทางแล้วก็จะพบกับสวนน้ำตกจำลองที่ชุ่มชื่นค่ะ หินแกะสลักเป็นรอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ ซึ่งก็ตั้งอยู่ใกล้ๆกับรูปปั้นพญานาคนั่นแหละค่ะ ที่สามารถชมวิวตัวเมืองสกลนครได้ ประติมากรรมหินทรายขนาดใหญ่ถูกแกะสลักเป็นเรื่องราวต่างๆนะคะ เป็นภาพแกะสลักหินทรายพระพุทธศรีหไสยาสน์ ภาพพระอริยสงฆ์ พญาครุฑเวสสุวรรณ ส่วนด้านบนนะคะก็เป็นที่ตั้งของหินสีทอง คล้ายๆกับพระธาตุอินแขวนที่สามารถมองเห็นมาได้แต่ไกล เปรียบเสมือนเขาพระสุเมรุค่ะ ซึ่งก็เป็นตามคติในศาสนาพราหมณ์ และก็พระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ มาถึงศาลายาใจคนบุญค่ะ โดดเด่นด้วยการใช้ต้นไม้ขนาดใหญ่รูปทรงแปลกตามาทำเป็นเสาของอาคารนะคะ ภายในศาลาเนี่ยก็เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินทรายเอาไว้ให้กราบไหว้ขอพรค่ะ วัดถ้ำผาแด่นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองกันละค่ะ
นั่นก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับพลังงานที่เอามาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้ชมต้องการข้อมูลย้อนหลัง หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติม กรุณาไปดูที่เว็บไซต์ YouTube และก็ Facebook ของทางรายการนะคะ เอาละค่ะสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไรให้ติดตาม อย่าลืมกลับมาเจอกันที่นี่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ